ที่ไหน ฉันก็มองว่าดี ขอแค่มีแค่เธอและฉันอยู่ที่นั่นพอ ขอแค่เพียงเท่านี้ ที่ที่ดูสวยงาม ที่ที่ฉันต้องการ ที่ตรงนั้น ที่ที่อยู่ข้างเธอ
วันนี้เป็น stage แรกของพวกเราเพลงอะไรที่ที่ชอบ Over There
เสร็จแรก มีชื่อภาษาอังกฤษด้วยนะเออ
Over There ใช่ พวกเราพร้อมแล้ว แล้วคุณล่ะพร้อมหรือยัง
ตอนนี้เราก็กำลังเตรียมตัวขึ้น stage กันนะคะ ก็
อีกไม่กี่วงเนาะเดี๋ยวก็จะครึ่งแล้ว
อีกแค่ไม่กี่นาทีไม่ถึงชั่วโมง
คือตื่นเต้นตั้งแต่ตี 5แล้วอะ
เต็มที่เพื่อ
แฟนคลับทุกคนด้วย
เพลงใหม่และแฟนคลับ
แล้วก็เดี๋ยวมารอดู MV กัน เพราะว่าเรายังไม่ได้ดู MV ใช่
ใช่เราจะดูพร้อมแฟนคลับเลย
อันนี้คือสิ่งที่รอคอย
พร้อมกันที่นี่ที่เดียว
สิ่งที่ลอยคอ
รอตั้งแต่ยังไม่ถ่ายแล้ว
ที่แรกในประเทศไทย
จะบอกว่าพร้อมแต่ว่ามีแต่ว่าพร้อมแล้ว เหมือนจะพร้อมแต่มันมีติดที่แบบว่า เอ๊ะจะออกมาดีหรือเปล่าอะไรอย่างงี้ไงแต่ เชื่อมั่นศรัทธามีพลัง
ตื่นเต้นมากเลยสำหรับจี้ก็รู้สึกว่าเพลงนี้เป็นเพลงที่ยากมากๆนะคะจี้ก็เครียดแล้วแบบแอบกดดันตัวเองจนต้องแบบไปเศร้าเองอยู่หลายวัน แต่ตอนนี้ก็คิดว่าทำได้ดีขึ้นแล้วมั้ง เดี๋ยวก็ต้องรอดูนะคะว่าจะดีจริงไหมหวังว่าทุกคนจะประทับใจแล้วก็ ชอบค่ะ
หัวตึงมากดูสิตาเฉียว หนูอะใส่ส้นตึกด้วยนะ เพื่อให้แฟนคลับมองเห็นหนูได้ชัดมากยิ่งขึ้น แล้วผมหนูก็ยาวขึ้นภายใน 7 วัน เรียกเพื่อนมาให้ดูดีกว่า
ใช่ สวัสดีค่ะ
ทรงผมเพื่อนก็เปลี่ยนลุคเปลี่ยนแนวใช่ไหม
ใช่ แบบไม่เคยทำทรงแบบนี้มาก่อนเลยพี่แตนบอกว่าเหมือน Angry Bird คิดว่าน่าจะเหนื่อยมาก เพราะว่าแบบคราวนี้เต้น6เพลงอ่ะทุกคนแล้วก็แบบต้องเต้นแบบเป็นโชว์เดียวกันติดกันนะคะซึ่งเป็นแบบครั้งแรกเลยก็รอดูนะ
ซ้อมอยู่ แต่ว่าตื่นเต้นมากนะตอนนี้เพราะว่า ยังไม่เมื่อคืนอะ blocking กันแต่ว่า ไม่มีเพลงไง เดี๋ยวเราไปลุ้นว่าจะเป็นไง
ขอเสียงให้น้องหน่อยได้ไหม
ที่ไหนฉันก็มองว่าดี ขอแค่มีแค่เธอและฉันอยู่ที่นั่นพอ ขอแค่เพียงเท่านี้ ที่ที่ดูสวยงาม
เราก็ต้องฝาก Over There ครับผมที่ที่ชอบนะครับ ไปดูมิวสิกวิดีโอแล้วก็ฟังเพลงของน้องๆ PEACH YOU ทุกคนเลยนะครับ
ทุกคนสวยมากเลยค่ะ member แบบน่ารักมาก
แต่ลิสวย
ทุกคนสวยมาก โดยเฉพาะหนู
เพลงเพราะมากค่ะเพลงดีมาก
ตื่นเต้นมากเลยค่ะ เจอแฟนคลับครั้งแรก ทุกคนน่ารักมากๆเลย อยู่ด้วยกันไปนานๆนะคะ
ทำตัวไม่ถูกแต่ว่าก็พยายามพูดให้ดีที่สุดแล้วยังไงก็อยู่กับหนูไปนานๆนะพิชชี่
ตื่นเต้นมากค่ะ ช็อตไมค์เลย
ตื่นเต้นแล้วก็ คิดถึงทุกคนนะคะ แล้วก็แอบหิวข้าว
เออตื่นเต้นมากตื่นเต้นตื่นเต้นมากค่ะ
ตินงงด้วยตินบอกว่าตอนตินก้าวออกไปเนี่ยมันตินแบบ
สนุกมากเลยค่ะ แล้วก็แบบว่าครั้งแรกหนูก็ตื่นเต้นแต่ว่าหนูก็สนุกมาก
ตื่นเต้นมากเลยค่ะ แต่ว่าขอบคุณทุกคนที่มาหานะคะ
ที่ไหน ฉันก็มองว่าดี ขอแค่มีแค่เธอและฉันอยู่ที่นั่นพอ ขอแค่เพียงเท่านี้ ที่ที่ดูสวยงาม ที่ที่ฉันต้องการ
แบบประทับใจเนาะแบบว่า stage เราก็ทำได้เต็มที่ก็รู้สึกว่าเต็มที่ เต้นไม่ผิด MV ก็ออกมาน่ารักมาก จะร้องไห้แต่ก็ตลกหน้าตัวเอง โอ้ยประทับใจภูมิใจในเพลงนี้มากค่ะ
ตื่นเต้นมาก เพราะว่าจะขอ official ดูหลายหนแล้ว เขาก็บอกว่าไม่ได้ไม่ได้ความลับวันที่ตัดต่อนะแบบจะแอบไปดูนิดนึงนี่คือมาปิดม่านปิดบังในที่สุดก็ได้เห็นแล้วแล้วแบบออกมาดีว่าแอบน้ำตาซึมเลยตอนดู ดีใจที่ออกมาดีค่ะเย้
งานวันนี้เป็นอะไรที่มันตื่นตาตื่นใจแล้วก็กิจกรรมเยอะมากตอนนี้รู้สึกวุ่นวายมากแต่ทุกคนน่าจะเริ่มแบบหวานๆสมองกันแล้ว แต่ว่ายังไม่หมดนะคะกิจกรรมเพียงเท่านี้ เพราะว่าเรามีกิจกรรมถึง3 ทุ่มกันเลยค่ะทุกคน สู้กันต่อไปค่ะ
ก็ stage วันนี้ตื่นเต้นมากค่ะ แต่ว่าแบบมีคนเชียร์เยอะมากก็เลยแบบไม่ค่อยเหนื่อยเท่าไหร่ ส่วน MV ก็คือแบบเกินความคาดหมายอ่ะคือเอาจริงว่าสวยมากแบบทุกอย่างคือลงตัวทั้ง story แล้วก็ scene dance performance อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือชอบมาก
ที่แบบซ้อมมายาวนานเพื่องานนี้นะคะ แล้วก็ตั้งใจมากๆ ตอนนี้ก็รู้สึกว่าโล่งขึ้นแล้วนะคะหวังว่าทุกคนจะชอบ ไม่รู้ว่าจะทำเป็นยังไงบ้างเพราะเมื่อกี้เหมือนแบบเต้นไปตามร่างกายที่ซ้อมมาค่ะ แล้วก็ได้ดู MV เป็นครั้งแรกด้วยคือเอาจริงๆนะ ชอบมากแล้วก็แบบประทับใจมากรู้สึกว่าเป็น MV ที่ชอบที่สุดตั้งแต่มีเพลงทุกเพลงมาเลยค่ะ ก็อยากให้ทุกคนเนี่ยรอติดตามแล้วก็ไปดูกันเยอะๆเลยนะคะที่ก็อยากรอดูแล้วเหมือนกันชอบมากค่ะ
ได้แค่แกล้งบอก ความข้างใน ว่ามันรู้สึกดีกับเธอเท่าไร ที่ไหน ฉันก็มองว่าดี ขอแค่มีแค่เธอและฉันอยู่ที่นั่นพอ ขอแค่เพียงเท่านี้ ที่ที่ดูสวยงาม ที่ที่ฉันต้องการ ที่ตรงนั้น ที่ที่อยู่ข้างเธอ